คุณเคยพยายามจะซ่อนกลิ่นทุเรียนไหมคะ แพ็คแน่นๆ ใส่ถุง มัด ซ่อน ทุกๆทาง ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะมีกลิ่นรั่วออกมา ครูกำลังจะพูดว่าภรรยาหลวงหลายคนนะคะ บอกว่าครูคะ ถ้าหนูไม่ไปแฉมันนะ ถ้าหนูไม่ไปอาละวาด ถ้าหนูไม่ไปเปิดโปงมันว่ามันนู่นนี่นั่นนะ สามีหนูก็จะไม่รู้สิคะว่ามันเป็นคนไม่ดี สามีหนูรู้ค่ะ แต่สามีหนูหลอกตัวเองค่ะ Common sense ทุกคนรู้ค่ะว่าผู้หญิงที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมีสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นทางใจทางกายจะหยอดหรือว่าจะมีสัมพันธ์ลึกแค่ไหน ถ้าเขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นมีภรรยาแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นยังจะก้าวเดินผู้ชายต้องรู้ แต่เขาหลอกตัวเอง หลอกตัวเองว่าผู้หญิงคนนั้นน่าสงสาร ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดี ผู้หญิงคนนั้นลำบากอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่จำเป็นเขาว่าบลาบลาบลาต้องการจะช่วยเขา เขากำลังไม่มีเงิน เขากำลังเนี่ย บางคนเป็นทำงานไซด์ไลน์ทำงานโน่นนี่นั่น อายุก็เยอะแล้วเริ่มเขาอยากจะเลิกทำอาชีพนี้ อยากจะเลิกกับเปลืองเนื้อเปลืองตัว อยากจะเลิกไปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะให้โอกาสเขา ก็เลยไปช่วยเหลือเขา ผู้ชายรู้อยู่แล้วค่ะ ลึกๆเขาก็รู้แต่เขาไม่ต้องการให้รู้สึกว่าเขาบาป หรือเขาพยายามจะหลอกตัวเอง พยายามจะเชื่อว่าเออเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดี ถูกไหม เพราะถ้าเขารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ดี เขาก็เท่ากับยอมรับว่าตัวเขาก็ไม่ดีด้วย เหมือนมันจะกลายเป็นคนเลวสองคนเลยนะ นี่เขาต้องการให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดี แต่ขาดโอกาสที่เขาไปขายตัวที่เขาเปลืองตัวต้องไปทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ เพราะแม่เขาจนบ้านเขาเราว่าเกิดมาลำบากต้นทุนชีวิตต่ำมีชีวิตที่อาภัพอับจนน่าสงสารตามสตอรี่ท้องเรื่องที่เขาร่างมา ซึ่ง ผู้ชายบางคนไม่แน่ใจครูไม่แน่ใจว่าโง่จริง ๆ หรือว่าแกล้งโง่ นะ ยังไงซะ เราไม่ต้องไปพยายาม เพราะบางทีเนี่ยฝ่ายภรรยาหลวงพยายามที่จะไปแฉเขา พยายามที่ไปเปิดโปงเขา แล้วบังเอิญที่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปโพสต์ไปประจานเขาไปบางทีมันสามารถถูกนำมาเป็น เขาอาจจะฟ้องร้องเราได้ข้อหาหมิ่นประมาท ถ้าเราไม่มีหลักฐานชัดเจนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ครูพยายามบอกกับภรรยาหลวงหลายคนว่าอย่าไปคุกคามเขาอย่าไปลดตัวไป อย่าไปยุ่งกับเขา ส่วนภรรยาหลวงก็บอกว่าอ้าวครูคะแล้วจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคะถ้าหนูไม่ทำอะไรเลยหนูไปปล่อยให้เขาเอาสามีหนูไปได้ยังไงคะคือเขาไม่ได้เอาสามีครูเคยบอกในหลายคลิปสามีเราไม่ใช่กระติกน้ำวางไว้แล้วใครมาคว้าไปหิ้วไปเฉยๆความเลวนี้จะต้องเกิดจากสองฝ่าย ปรบมือข้างเดียวไม่ดังสามีเราเป็นคนเลือกเองที่จะทำแบบนั้น ที่จะทำร้ายเรา Once ที่เขาคิดนอกใจเราเขาพร้อมจะเสียเราไปแล้วค่ะ เขาต้องรู้อยู่แล้วมันมีความเสี่ยง ที่จะเสียเราไปเขาพร้อมหรือเขาอาจจะคิดว่าเราคือของตายยังไงซะมันก็ยังอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นผู้หญิงหลายคนเวลาถามเขาว่าครูถึงบอกอย่าไปถามเขาเราต้องเลือกให้เขาอย่าไปบอกเขาว่าเธอจะเลือกใครเพราะเขาจะบอกว่าเขาจะไม่ขอเลือก เขาบอกว่าเขาผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดผู้หญิงนั้นเป็นคนดี ใช่สิมันจะได้เป็นข้ออ้างในการที่เขาจะไม่เลิกไง ในเมื่อเขาได้ของแถม เขาจะเลิกทำไมในเมื่อถ้าเขาเลือกถ้าเขาได้สองเขาก็ไม่อยากได้หนึ่ง ถูกไหมเขาจะหา excuse หาข้อแก้ตัวว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดี แต่เขาไม่มีโอกาส เขาเลยต้องไปทำอาชีพนี้เขาเลยต้องเปลืองตัวผมให้โอกาสเขาผมหาที่อยู่ให้เขาผมให้รายได้เขาผมให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวผมไปเปิดร้านอาหารให้เขาผมไปลงทุนรับซักรีดให้เขาผมเอาเงินไปผู้ชายบางคนจะเอาเงินไปช่วยค่ะเพราะคิดว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีครูบอกได้เลยนะหลายเคสมาแล้วผู้ชายกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็หมดเกลี้ยง หมดเงินหมดเลย นะ บางคนโยนเงินให้ผู้หญิง ไปเปิดร้านอาหาร เขาเคยเป็นผู้หญิง sideline เคยทำงานตรงนี้นี้โอ้ยอยากให้เขาเลิกอยากให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไปเปิดร้านให้เขาปรากฏว่าเขาก็ไม่ดูร้าน เขาก็จ้างลูกจ้างไปเปิดร้านกาแฟให้เธอก็ไม่เคยอยู่ร้านเลยวันๆก็แบบ ก็คนเขาขยันเขาขยันตั้งนานแล้ว ถ้าเขาชอบทำมาหากินเขาทำมาหากินตั้งนานเขาไม่เป็น sideline ถ้าเขาไม่เป็น sideline หรือไปทำอาชีพอะไรบางอย่างนั่นหมายความว่าอะไรก็เขาไม่ชอบทำมาหากินผู้ชายก็หลอกตัวเองว่าเปิดร้านอาหารให้เขาเปิดโน่นเปิดนี่ให้เขาให้เขาเป็นร้านให้เขามีอาชีพใหม่ นะ แล้วเมียหลวงบางคนก็บอกคอยดูนะไปเปิดให้มันเดี๋ยวก็เจ๊งไม่ต้องไปพูดถ้าคุณไปพูดแบบนั้นมันฟังดูคุณเป็นมารร้ายดูเหมือนคุณไปดับฝันสามีคุณเพราะสามีคุณเขามีความฝันต้องการจะชุบชีวิตผู้หญิงคนนี้ให้ขึ้นมาได้ดิบได้ดีคุณไปว่าอย่างนั้นเท่ากับคุณไปสาปไปแช่ง อยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆเฉยๆอย่าเปลืองตัว เพราะว่าน้ำลดตอจะผุด หลายคนผู้ชายจะรู้เองค่ะ ลงทุนไปเยอะมากทำร้านอาหารทำอะไรร้านกาแฟ นะ จะให้ผู้หญิงที่เคยทำอาชีพแบบนั้นให้เลิกแล้วมาทำธุรกิจสุจริตทำงานสุจริต งานที่ไม่ต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวงานที่คนทั่วๆไปเขาทำกันปรากฏว่า นางก็ไม่ดูแลร้านไม่อะไรก็ อย่างที่ครูบอกไง ถ้าเขาอยากทำงานเขาทำไปนานเขาไม่ไปทำอาชีพนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นพอเขาผู้ชายเนี่ยไปทำแล้วน้ำลดตอจะผุดเอง สุดท้ายก็จะพบเองว่าอ้าวทำไมร้านเจ๊งอ่ะ ไม่เป็นไรน่าสงสารเปิดอันนี้ไปเจ๊งเปิดให้ใหม่ เผื่อจะดีขึ้นก็เจ๊งอีกเพราะว่าเขาไม่ได้คิดจะทำงานจริงๆจังๆแล้วเปิดให้เขาเขาก็ไม่ดูแลร้านเขาก็ไม่ตั้งใจทำเขาก็ให้ลูกจ้างทำ สุดท้ายเป็นยังไง ผู้ชายก็จะรู้เองว่าธาตุแท้เขาเป็นยังไงคุณไม่ต้องไปทำอะไร มันเหมือนคุณไม่ไปเปิดโปง ความไม่ดีของคนเนี่ยนะบางทีมันก็เหมือนทุเรียนไง มันจะส่งกลิ่นออกมาเอง แต่ตอนแรกเขาจะมัดดีเขาจะแพ็คดีเขาจะทำตัวดีหนูเป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้ที่หนูมาทำอาชีพนี้เพราะว่าหนูไม่มีทางเลือกเพราะพ่อแม่หนูยากจนเพราะที่บ้านหนูมีการศึกษาน้อยเพราะน้องหนูดังนั้นหนูต้องส่งหนูต้องหาเงินส่งไปทางบ้านหนูเขาจะมี story เยอะแยะไปหมดเลย ที่จะบอกว่าการที่เขามาทำอาชีพแบบนี้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนไม่ดีแต่เป็นเพราะเขาไม่มีทางเลือกผู้ชายก็หลงเชื่อก็เปิดลงทุนไปสิลงทุนร้านโน้นร้านนี่นะ บางคนก็มีอาจจะตั้งใจ อาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ เพราะทุกคนที่ด้อยโอกาสจริงๆเอาจริงๆบางคนเขาด้อยโอกาสเขาเกิดมามีต้นทุนต่ำก็จริงบางคนนะเขาก็ไปเป็นแม่ค้ารถเข็นไปลุยไปอะไรแบบลำบากลำบนจนเขาสร้างเนื้อสร้างตัว ทำขยันขันแข็งจนเขามีเป็นของตัวเองแต่ถ้าเขาเริ่มจากอาชีพที่มันสบายๆอาชีพที่แบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวแบบนั้นก็คือแสดงว่าเขามี work ethic ต่ำ work ethic คือความเป็นภาษาที่หมายถึงว่าคนที่มีใจรักในการทำงานในการประกอบอาชีพในการทำมาหากิน นึกออกไหมถ้าผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีความรักทำมาหากิน เขาไปเข็นรถเข็นขายส้มตำก็ได้เนี่ย เขาไปทำงานโรงงานก็ได้เนี่ยถ้าเขามีการศึกษาน้อยเขามีเกิดมายากจน หาของขายขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรก็ได้สร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองเขาไม่ไปขายตัวไง เขาไม่ไปทำอาชีพที่มันสบาย นึกออกไหม ที่มันแบบอ๋ออ้อนๆๆเอาก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเลือกของเขาอยู่แล้วค่ะเขาเลือกอย่างแล้วทีนี้สามีเราไปดันไปมีความเชื่อว่า เขาจะเปลี่ยนบางเขาอาจจะมองว่าอย่างงี้บางคนอย่างเคสล่าสุดที่ครูเจอนะคะที่เขามาปรึกษาคุณเนี่ยคือสามีไปเลี้ยง sideline ที่อายุเยอะแล้วเริ่มที่แบบว่าจะไม่มีคนจ้างไม่มีคนมาซื้อไม่มีคนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยอยากจะหาอาชีพ สามีก็เลยไปลงทุนให้ แต่นึกออกไหมถึงแม้ว่าเขา ไปถึงขั้นที่ว่าเขาเริ่มอายุเยอะแล้วเริ่มไม่มีงานแล้วอะ แต่ด้วยความที่เขาไม่มีนิสัยของการเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่แรก ลงให้ไปก็เจ๊งเนี่ยล่าสุดนี่คือเจ๊งไป2แล้วก็ทำท่าเหมือนผู้ชายจะ give up ผู้ชายจะไม่ยุ่งด้วยแล้วหมดไปเยอะแล้วเปิดอะไรก็เจ๊งเพราะว่า เขาไม่มีนิสัยของความเป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องมีความขยันจ้ะ ขยัน ลุย เหนื่อยหนักเอาเบาสู้เคยได้ยินไหมเจ้าของโรงงานเหล็กเนี่ยเห็นตะปูตกอยู่ตัวนึงก็เก็บ แต่นิสัยลูกจ้างเป็นไง กวาดทิ้งไปเลย 4-5 ตัวอะไรก็ทิ้งทิ้งทิ้ง นึกออกไหม บางทีลูกจ้างเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วก็ตัวเองก็ไปกินข้าวกลางวันไม่มีปิดแต่เจ้านายเจ้าของมันต้องมาปิดเพราะอะไรเพราะเจ้าของเป็นคนจ่ายค่าแอร์ค่าไฟเอง มันจะมีคนที่มีนิสัยเจ้าของกับนิสัยลูกจ้างค่ะ มันมีคนที่เป็นเอาจริงๆนะแม้กระทั่งเมียน้อยเมียหลวงเชื่อไหมมันมีนิสัย ครูทำงานตรงนี้มาเกือบ30ปีครูบอกได้เลยครูรู้เลยว่านิสัยเนี่ยคือนิสัยเมียน้อยนิสัยนี่คือนิสัยเมียหลวง บางคนเป็นนิสัยเมียน้อยเป็นเมียน้อยแต่แรกแล้วก็ จับพลัดจับผลูวันดีคืนดีมีคนขอแต่งงานด้วยแล้วก็ได้เป็นเมียหลวงสุดท้ายก็กลับไปเป็นเมียน้อยเพราะว่าเขาเป็นเมียหลวงที่สามีต้องทิ้งอยู่ดีเพราะเขาไม่มีคุณสมบัติในการเป็นแม่คน ไม่มีคุณสมบัติในการรับผิดชอบอะไรเลย จนสามีต้องเลิกแล้วไปมีคนอื่นพอสามีหย่าไปคนอื่นก็ยังตามไปมีอะไรกับเขาก็เลยกลายเป็นจากเมียหลวงกลายเป็นเมียน้อย ก็มี มันเป็นแพทเทิร์นมันเป็นนิสัยนิสัยเมียหลวงจะเป็นนิสัยที่แบบว่าพูดไม่เพราะ ไม่เอาอกเอาใจตรงไปตรงมาแต่เป็นผู้หญิงที่ทุ่มเทกับความรักทุ่มเทกับทุกอย่าง เอาใจใส่ ลำบากมาด้วยกันยอมลำบากลำบนยอม เสียสละทุกอย่างเพื่อให้ผู้ชายของตัวเองนั้นได้ดิบได้ดี แต่สุดท้ายเป็นไงได้ดิบได้ดีแล้วก็ไปมีเมียน้อยแล้วนิสัยเมียน้อยเป็นไง รักสบาย แน่นอนค่ะ เขาจะเป็นเมียน้อยผู้ชายที่ไม่มีตังค์ยากค่ะผู้ชายที่ไม่เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะต่อให้ ผู้ชายลงทุนให้ทำธุรกิจเนี่ย เขาก็จะเอานิสัยนั้นมาทำธุรกิจคือนิสัยรักสบาย จะมานั่งทำเองไหมจะแบบสมมติว่าเปิดร้านส้มตำเขาจะมานั่งตำเองไหมไม่เขาจะจ้างลูกจ้างเขาจะเสพติดความสบายเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะแบบไม่ค่อยเอาใจใส่ไม่ค่อยอะไรมากคือไม่มี work ethic ว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผลที่พอเขาเลิก เลิกกับสามีเราตรงเขาเป็นเมียน้อยสามีเราพอสามีเราทิ้งเสร็จปุ๊บเลิกเสร็จปั๊บเขาก็ไปเป็นเมียน้อยคนอื่นอยู่ดีเพราะว่ามันเป็น เหมือนเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คุณเข้าใจไหม คุณไม่ต้องไปแฉเขา ไม่ต้องไปแฉเขา ไม่ต้องพยายามจะบอกใครว่ามันมีทุเรียนอยู่ในห้องนี้นะ เวลามันจะเป็นตัวบอกกลิ่นมันจะค่อยๆออกมาเอง กลิ่นมันจะค่อยๆออกมา แรกๆสามีคุณจะมีความเชื่อเขามีอีโก้มีอะไรก็ฉันจะทำให้คนคนนี้เป็นคนดี จะให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมาทำมาหากินเป็นเจ้าของกิจการฉันจะลงทุนให้เขาฉันจะสร้างชีวิตให้ผู้หญิงคนนี้ ส่วนใหญ่แล้วไปไม่รอด แต่กว่าจะรู้ตัวอีกทีบางทีผู้ชายบางคนหมดตัวเลยคือเอาเงินไปทุ่ม นะคะ แต่ก็นั่นน่ะบางทีประสบการณ์ชีวิตมันต้องแลกมา ส่วนภรรยาหลวง อย่าเพิ่งไปขัดดับฝันเขาผู้ชายเขาเชื่อว่าเขาจะปั้นผู้หญิงคนนี้ปั้นเมียน้อยเนี่ยให้ขึ้นมาทำมาหากินมีอาชีพอะไรเงี้ยมันเป็นความเชื่อของเขาคุณอย่าไปดับฝันเขา น้ำกำลังเชี่ยวเอาเรือไปขวางไหมไม่ควรเรือพัง อยู่เฉยๆไป เวลามันจะบอกเอง เวลาจะบอกเองว่า เขากำลังส่งเสริมใคร ส่งเสริมยังไง กำลัง แล้วผลมันจะเป็นยังไง เขาจะรู้เอง แล้วถึงเวลานั้นเขาก็จะรู้เองว่าใครที่ รักเขาจริงๆ เวลาที่เขาหมดแล้ว ผู้หญิงนั้นหายไปเลย นะ บทเรียนบางบทเรียนส่วนใหญ่ด้วยนะ จะราคาค่อนข้างแพง เราไม่ต้องเปลืองตัวไปด่าไปประจานไปราวีไปอะไร เราใช้ชีวิตของเรา นะคะ คุณบ้านใหญ่ใช้ชีวิตของตัวเอง ทำชีวิตให้ดี มีความสุขให้ได้ มีความสุขด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยสามีให้มาซื่อสัตย์ เพราะเขาไม่ซื่อสัตย์แล้ว มีความสุขกับตัวเองกับลูกให้ได้ เพราะอย่างที่ครูบอกเด็กมีความเป็นเด็กได้ครั้งเดียวในชีวิต อย่าให้เขาเติบโตไปกับความทุกข์ความหมองของคุณแม่ โอ้ในวัยเด็กเห็นแม่หมองแม่ร้องไห้ตลอดเด็กจะโตขึ้นมาเป็นยังไงคุณต้องคิดถึงเขานะ เพราะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องไปจัดการไม่ต้องไปแฉไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันปล่อยให้ทุเรียนมันส่งกลิ่นขึ้นมาเอง สักวันหนึ่งสามีคุณก็จะรู้เองว่าเขาเป็นอย่างไร คุณไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกไม่ต้องประจานไม่ต้องไปชี้หน้า ไม่ต้องไปแช่งว่านี่ไอ้ร้านเนี้ยคอยดูนะมันต้องเจ๊ง ไม่ต้อง เขาจะเปย์เขาจะอะไรปล่อยเข้าไปให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วเราก็กลับมารักตัวเอง ประคองลูกให้ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปให้ได้ อย่างมีความมั่นคงในจิตใจ ให้เขารู้สึกปลอดภัย แม่ต้องเป็น safe zone ของเขา ถ้าแม่เองเนี่ยละลายลงไปกับพื้น แม่หมองหม่นแม่เศร้าสร้อย แม่ไม่มีพละกำลังแม่นี่แบบ แล้วลูกจะมีที่พึ่งไหม ถ้าแม่เนี่ยเมฆดำมาเลยอะนะคะ ต้องเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้ แล้วถ้าไม่รู้วิธีว่าจะขึ้นมาเข้มแข็งยังไง อยากสะกดจิต อยากเลิกรักผู้ชายคนนี้ ไม่อยากที่จะเจ็บปวดอีกแล้ว แอดไลน์มานะคะ จองเวลาครูนะคะ ไม่ใช่โทรนะ แอดไลน์นะคะ มาที่ 089 7 456 111 ค่ะ